โอ้เนี่ยครับแล้วก็ครึ่งแรก เป็นอเมริกานำอยู่ สองศูนย์ นะครับแต่ครึ่งหลังครับบราซิลเริ่มมาครับแล้วก็พลิกยิงลูกนี้ตีไข่แตกครับหลุยส์ฟาเบียโน เอาละครับโอ้โหเอามาตีไข่แตกได้แล้วครับดูอีกทีครับบราซิลบุกหนักจริงๆครับ ลูกนี้ ยิงมาแล้วมันลอดขาครับเปิดมาลูกนี้ได้โคครับอุ้ยติดเซฟซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ ลูซิโอครับ โอ้โหได้มงแต่ว่าติดเซฟครับบราซิลมาใหม่ทีหยอดมาลูกนี้โขกลงพื้นโชกทิ้งออกมาแล้วยังไง ผู้ตัดสินว่าไงบอกว่ายังไม่เข้าครับมาลูกมงของกาก้า โอ้โหดูครับกดลงพื้นครับทีมฮอร์เวิร์ด ไปปัดออกมาได้ครับ โอ้โหดูย่างจริงครับมุมนั้น ไม่รู้ว่าเข้าไปหรือยังครับแต่ว่าผู้ตัดสินยังไม่ให้ครับสหรัฐอเมริกาโต้มาบ้างครับโดโนแวนครับได้ซัดลูกนี้ แต่ว่าติดเซฟครับ